สวัสดีครับพี่น้องชาว creator หรือนักสร้างสรรค์ และชาวยูทูบเบอร์ ท่านที่มีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์สร้างสรรค์งานอาชีพสร้างช่องยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับ ผมเองก็เป็นเฉกเช่นเดียวกับทุกท่านนะครับ คืออย่างนี้นะฮะผมก็อยากจะทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งในส่วนตัวของผมเองทำไมจึงต้องมารีวิวในช่วงกลางคืน ก็เพราะว่าผมเองนะครับกลางวันนั้นก็เป็น teacher ฮะ กลางคืนก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับถ้ามีโอกาสเสาร์อาทิตย์ก็โอเค นะมีเวลาบ้างในการที่จะพบปะแฟนคลับณที่ตรงนี้ชมรมบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้าตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าซอยสามนะครับ ผมเปิดขึ้นเป็นที่ เผยแพร่ความรู้ในเรื่องราว นะฮะของบอนไซนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผมไม่ใช่ผู้รู้ แต่ผมเป็นผู้แสวงหาความรู้ที่จะมาพบปะกับทุกท่านนะครับแลกเปลี่ยนกัน นะแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามาได้หมดนะฮะผมขอเรียกว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะต้องการสร้างสรรค์งานบอนไซกันแล้วกันนะครับ ในส่วนหนึ่งนะฮะที่สำคัญยิ่งอยากจะเสวนาวันนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับ นั่นก็คือไมยราบ ไมยราบเป็นไม้ที่กระแสจากต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่านำมาสู่ไทยแล้ว แล้วก็ลองมาสร้างสรรค์ดูปรากฏว่ากระแสดีมากนะครับในส่วนของ แฟนคลับที่ตอบรับมาสอบถามมาทุกด้านเลย นะมีทั้งส่วนที่บวกและในส่วนที่ไม่เห็นด้วยในการที่จะนำไม้ชนิดนี้มาสร้างสรรค์งานบอนไซ ท่านที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็พูดถึงว่ามันเป็น พืชที่ไม่สมควรที่จะนำมาส่งเสริมสนับสนุนในการที่จะปลูกเพราะว่ามันจะทำให้เกิดวัชพืชทั่วประเทศ ผมก็ ยินดีน้อมรับนะครับข้อคิดเห็นนะในส่วนนั้นก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับงานบอนไซเป็นงานศิลปะบนต้นไม้นะฮะไม้ทุกชนิดเราสร้างสรรค์งานบอนไซได้โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวครับไม่น่าเชื่อเลยอายุยี่สิบ นะต่ำกว่ายี่สิบยังมีเลยนะครับมาเป็นแฟนคลับแล้วก็สร้างสรรค์งานบอนไซ แล้วก็ยี่สิบขึ้นไม่ถึงสามสิบก็มีนะครับสร้างสรรค์งานตั้งแต่ไม้ชนิดต่างๆไม้เพมหน้าตำลึงนะฮะเถาตำลึงนะเง่าตำลึงยังสร้างสรรค์งานได้ แล้วก็ไม้ชนิดอื่นๆนักสร้างสรรค์นั้นไม่ได้เว้นแม้กระทั่งไม้ชนิดไหน ถ้านะในความคิดของผมแล้วนะฮะนักสร้างสรรค์แล้วสามารถที่จะบิด จับไม้ชนิดใดมาสร้างสรรค์งานได้ทั้งหมดนะครับ เอ่อไมยราบนี้เป็นไม้ที่กรมทางหลวงหรือทางกรมป่าไม้ผมจำไม่ได้นะฮะท่านไปค้นเองกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ใครนำเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นปลูกพืชคลุมดินในลักษณะไม้ชนิดนี้เมื่อเราจับต้องนะฮะเขาจะมีลักษณะกลิ่นเหมือนกระถินไม้กระถินปอเทืองนะฮะพืชตระกูลถั่วทั้งหลายสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาไว้ในดินธาตุไนโตรเจนปกติมันอยู่ในอากาศถูกไหมครับ ไม่สามารถที่จะลงมาเป็นปุ๋ยในดินได้ พืชกลุ่มนี้สามารถที่จะตรึงไนโตรเจนในอากาศมาไว้กันนะฮะแต่ไมยราบนั้นเป็นกลุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะฮะสามารถที่จะเป็นพืชคลุมดินได้ทำไมคลุมดินได้ก็เพราะว่าลักษณะเขาเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหวันนี้วิชาการเยอะนะเนี่ย นะเห็นไหมฮะ ลักษณะรากของเขาแทงลงในแนวดิ่ง อันนี้ผมชำมาสองเดือนแล้วนะครับขุดมาแล้วก็ ชำลงไปในกระถางคือปลูกนั่นแหละชำคือปลูกฟักฟื้นในกระถางแล้วก็จะแทงลงในแนวดิ่งเขาจะไม่แผ่ขึ้นข้างบนนั่นแสดงนั่นแสดงว่าเมื่อไปปลูกเป็นพืชคลุมดินแล้วเขาจะสามารถยึดหน้าดินไม่ให้เกิดการกัดเซาะพังทลายของหน้าดินนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยชี้แจงถึงนิดหนึ่งว่าพืชชนิดนี้เขาเป็นวัชพืช นะเมื่อไปเกิดที่ตรงไหนเขาก็จะแตกไปยังไร่นาของชาวบ้านเขาก็รำคาญนะเพราะว่ามีหนาม นะแต่เขาตายง่ายนะฮะท่านลองไปขุดดูขุดมาโดยไม่มีตุ้มดินไม่มีดินมาขุดแต่รากมาไม่ติดนะฮะแห้งตาย นะลองดูนะฮะที่รอดนี้นะฮะไม่ใช่ปลูกง่ายนะครับ ทำมาสองเดือนแล้วนะขุดมาได้ตุ้มรากมาชำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดยาวหน่อยก็เพราะว่าต้องการเสวนาให้กับทุกท่านทำความเข้าใจพืชชนิดนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับท่านที่มองว่าเรานำมาทำสร้างงานบอนไซแล้วมันจะเป็นการเผยแพร่พืชชนิดนี้ไปทั่วประเทศ ตอนนี้มันทั่วประเทศแล้วครับมีทุกหย่อมหญ้านะฮะรวมทั้งผักตบชวาที่ท่านพูดถึง มองอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะในส่วนที่เขาไม่ดีนั้นเรามองให้ดีก็มีคุณจริงนะรกคนดีกว่ารกหญ้า แต่ถ้ารกคนบ้ารกหญ้าดีกว่าครับไปชมกันครับคลิปนี้ผมเชื่อแน่ว่าผมจะต้องสร้างงานไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแน่นอน ไปดูครับเพื่อแฟนคลับทุกท่านครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับท่านใดต้องการที่สร้างสรรค์งานบอนไซด้วยไมยราบนะ แบบนี้ครับเราไปขุดไมยราบมาอย่าให้ตุ้มดินแตกนะครับแล้วก็มาชำลงในกระถางเมื่อเขารอดแล้วนะครับถ้าเราไปโชว์แบบนี้เลยนะแม้กระทั่งออกดอกสีม่วงสวยก็ตาม ก็ไม่สวยอยู่ดีนะเขาไม่มีระบบระเบียบเราก็ต้องมาจัดนะครับในกิ่งของ กิ่งหลักกันแล้วกันนะฮะตามสไตล์บอนไซนะครับเราก็ต้องนำลวดนั่นเอง นะครับลวดที่จะใช้ผมจะใช้เบอร์ สองจุดห้า กับเบอร์ สาม นะครับ เพราะว่าเขาจะสามารถที่จะค้ำยัน กิ่งนะฮะที่ที่เราต้องการที่จะให้ให้เขาชูสูงขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูนะครับในต้นนี้นะฮะในผมจะทำสัก ชั่วโมงนะครับ ในช่วงแรกนะครับเราก็ดูกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักต่างๆเนี้ยเราต้องแยกเขาออกมาจากกันก่อนนะฮะ เมื่อแยกแล้วนะฮะเราค่อยมาเข้าลวดนะฮะเขาจะจะประสานกันอยู่พันกันอยู่ไขว้กันอยู่นั่นเองนะครับ หนามเขาก็มีมีเยอะไม่เยอะครับแต่ว่าหนามมันเล็กนะฮะเราอย่าเผลอไปไปรูดเข้ากันแล้วกัน รูดเมื่อไหร่ก็แผลระยิบระยับทีเดียว นะฮะเลือดกระฉูดเลยทีเดียวน้ำตกซกเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูตรงนี้กันแล้วกันนะ ต้องให้เขาได้แดดเต็มที่นะครับเขาจะกิ่งสวย เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าถ้ากิ่งเขาหักเราก็ต้องทิ้งกิ่งนั้นทันที นะครับ น้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไมยราบเขาก็ห่วง เขาเป็นเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรดีเนาะ เขาเรียกว่าเขาก็รักนวลสงวนตัวเขานะฮะเขาก็ป้องกันตัวเขา นะฮะพืชก็เหมือนกันสิ่งมีชีวิตทั่วไปนะฮะป้องกันตัวเอง ด้วยวิธีการสร้าง นอกจากหลอกล่อให้มาผสม เกสรแล้วเขาก็มีลักษณะการป้องกันตัวเองนะครับนี่คือ เรื่องราวของพืชทั่วๆไป นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดอย่างนี้นะครับ นะใช้เบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับถ้าเบอร์เล็กนั้นไม่สามารถที่จะยก กิ่งได้นะครับ อันนี้ผมชำแค่สองเดือนนะแต่กิ่งก้านสาขาออกมาตั้งเยอะเลยนะครับ เราเข้าลวดเนี่ยเข้ายังไงเข้าให้ห่างสักนิดหนึ่งสี่ห้าองศา หรือมากกว่าก็ได้นะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ เราก็ยกกิ่งเขาขึ้นมาข้างบน นะครับยกกิ่งขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่ง ทุกกิ่งจะทำเหมือนกันในลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูแค่กิ่งเดียว ปกติจะมีผู้ช่วยนะครับวันนี้วิทยากรก็ไม่อยู่แล้วนะกลางคืน ก็คือ กิ่งกิ่งหลักกิ่งแขนงนั่นเอง นะครับท่านท่านลองลองทำดูนะครับ ไมยราบมีข้างบ้านริมสวนท่านขุดมาให้หมดเลย ถ้าสร้างไม่ทันเดี๋ยวมันตายเองครับไม่ต้องห่วง เป็นการกำจัดวัชพืชไปด้วย แต่ถ้ามันมันรอดนะฮะเขารอดนะฮะไมยราบรอดก็เป็น วัชพืชทองคำ ผมเรียกอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาสามารถที่จะขายได้สำหรับคนที่ชอบงานบอนไซ นะครับ แบบนี้นะครับพอเราเข้าลวดเราก็ บิดเข้าขึ้นมาก่อนได้เลย นะครับ มันจะเป็นระหว่างระหว่างกิ่งนั่นเองคือ คือยอดข้อยอดเขาจะออกตาม ยอดเขาก็จะออกตามข้อ นะเข้าลวดก็เหมือนกันเราก็ไประหว่างข้อ นะครับจับลวดที่เราเข้าแล้วนะครับแล้วก็บิดไปเรื่อย นะครับลองดูนะครับ ใช้ลวดใหญ่ท่านอาจจะบิด บิดลวดให้ห่างก็ได้นะครับลองดู แล้วจะรู้เองนะครับ นะไม่จำเป็นต้องถี่มากจนเกินไป ให้ระหว่างข้อนะฮะนี่ผมก็ก็ใส่ระหว่างข้อเลย นะลวด ตอนนี้ใบของไมยราบนั้นไม่แผ่นะฮะเขาเป็นผักนอนหลับกลางคืน ผักรู้นอน เราไปแตะเขาก็หลับนะฮะมีปฏิกิริยาตอบสนองดีมาก นะครับกลางคืนก็นอน กลางคืนหุบใบหมดจะไม่เห็นนะฮะที่มองไม่เห็นสีเขียว ไม่ใช่ใบเขาไม่มีสีเขียว ใบของไมยราบนั้นนะครับ ใต้ใบเขาจะมีลักษณะของ ของสีม่วงสีแดง นะม่วง เนี่ยฮะแต่ว่า ใต้ใบสีม่วง บนใบด้านบนนั้นจะมีสีเขียวเขาจะมีสารคลอโรฟิลล์สำหรับของสังเคราะห์แสงนะครับ มีบางท่านบอกว่ายากไหม ผมก็บอกว่าท่านต้องทำเอง นะจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของการสร้างงานบอนไซด้วยไมยราบ ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ต้องใช้ครีมนะฮะใช้ครีมในการบิด ช่วยนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนนะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็คงจะเอาพอ พอเป็นรูปเป็นร่างนะครับ พอได้ทรงก่อนก็แล้วกันนะครับ พอได้เป็นแนวทางนะสำหรับท่านที่ต้องการเข้าลวด นะสรุปว่าต้องต้องเข้าลวดหลักก่อนนะครับ เส้นหลักก่อนหลังจากนั้น นะการจัดทรงนั้นต้องบิดนะฮะ บิดเพื่อที่จะให้ลวดกระชับกับกิ่งไม้นะครับ หลังจากนั้นค่อยเอ่อ เอ่อปรับทิศทางครับซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ แล้วก็ให้ตกลงไปครับเป็นทรงตกกระถางนะครับ ก็จัดระเบียบ นะครับเผื่อเขาออกดอกเขาก็จะได้สวยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ทรงพุ่มใหญ่อยู่ครับทรงนี้นะฮะเดี๋ยวก็หากระถางเปลี่ยน นะฮะปรับทรงก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คงประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะไมยราบนะครับ ก็คงถึงบทสรุปนะฮะเพียงคร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนั้นค่อยมาปรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เอ่อจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะฮะ นะฮะก็คงจะต้องนำเสนอเพียงเท่านี้พอเป็นแนวทางก่อนนะครับ ส่วนในรายละเอียดนะฮะกิ่งย่อยนะฮะยังไม่ได้เข้านะครับ ก็คงจะให้เป็นทรงพุ่มแบบนี้ถ้าเผื่อเขา สามารถที่จะออกดอกได้นะครับ ก็จะสวยงามทีเดียว นะฮะจากวัชพืชธรรมดานะครับ สามารถที่นำมาสร้างงานบอนไซได้ตามกระแสของไม้ต่างประเทศ นะครับ ก็คงจะต้องขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ